ร้าน Together นะคะ เปิดเป็นร้านตัดผมผู้ใหญ่อยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็เราเราเห็นว่าผู้ปกครองอะค่ะพาเด็กๆมาตัดผมที่ร้าน แล้วก็ เกิดอาการร้องไห้ไม่อยากมาอะไรเงี้ยค่ะทางร้านก็เลยมีไอเดียคิดว่าเอ้ยเราจะเราจะดึงดูดเด็กๆยังไงแบบไม่ให้เด็กๆร้อง แล้วก็อยากให้เด็กมาตัดผมอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่การเป็นการเหมือนแบบปลูกฝังความรู้สึกที่ดีที่แบบมาตัดผมอะไรเงี้ยค่ะ ทางร้านก็เลยมีแนวคิดว่าจะทำคล้ายๆแบบสวนสนุกให้เด็กๆมามาตัดผมอะค่ะ ก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะคะ แรกๆทางร้านก็ลงไปทางเพจของพัทยาก่อนก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีค่ะ เท่าที่มีลูกค้ามานะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง เดือนเลยค่ะ มาโกนผมไฟอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ หนึ่ง เดือนจนถึง สิบสอง สิบสาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาตอนนี้นะคะตัดอยู่ที่ สองร้อย บาท แต่ถ้าผู้ปกครองถ่ายรูปน้องนะคะ แล้วก็เช็คอิน แล้วก็เปิดสาธารณะนะคะ ทางร้านลดให้ ห้าสิบ บาทค่ะ เหลือราคาตัด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ